ทุกคนครับ รู้ไหมครับว่าผมเป็นคนยังไง ผมจะบอกให้ ผมเป็นคนที่เกิดวันอังคาร เดี๋ยวผมจะอ่านให้ดู คนที่เกิดวันอังคารนะครับ เวลารักใครก็จะรักมาก ความรักมากนี่เอง มันทำให้ให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเราเป็นคนงี่เง่า น่ารำคาญ น่าเบื่อ แต่เวลาเกลียดใครจะเกลียดมากเช่นกัน เป็นคนที่สงสารชอบช่วยเหลือคนอื่น จนบางครั้งตัวเองลำบากซะงั้น เป็นคน ขี้น้อยใจนะ แต่ก็ไม่พูดออกมาหรอก เป็นคนที่หัวใจมั่นคง หมายความว่าถ้าเลือกใครสักคนมาเป็นแฟน ก็จะดูแลให้ความช่วยเหลือแฟนเต็มที่ เรื่องนอกใจหายห่วง เพราะเวลารักใครรักจริงแน่นอน เป็นคนขี้เล่น ชอบสร้างรอยยิ้มให้กับคนอื่น แต่ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจ คนอื่นจะไม่มีทางรู้เลย เพราะเขาเลือกที่จะเงียบนะครับ ถ้าใครเกิดวันอังคาร คุณจะต้องมีหนึ่งในนี้แน่นอน ผมขี้น้อยใจ แล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ถ้าเอนโซดูคลิปนี้ คุณจงรู้ไว้ว่าผมเป็นคนแบบนี้ โอเคไหม อ่า